สวัสดีครับผมวันนี้ DJ KEN นะฮะก็มาทักทายคุณผู้ฟังชาว SEED กันนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะฮะมากับพี่ๆที่เรียกได้ว่าห่างหายนะฮะไปจากวงการเพลงเนี่ยมานานแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยพวกเขากลับมาใหม่นะฮะกลับมาพร้อมกับ Single ใหม่ล่าสุดด้วยนะฮะกับพวกพี่วง BARBIES นั่นเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหให้พี่ๆแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าฮะ
ครับ สวัสดีครับผมต้าครับ สวัสดีครับผมต้าครับ
สวัสดีครับผมนัทครับ
ครับสวัสดีครับ
ทิวลิปครับ
เอาสิครับ
พี่กล้องตามไม่ทัน
ตามทันละ เอาเชิญครับ
สวัสดีครับขวัญครับ
สวัสดีครับอ๋อครับ
ตัดทิวลิปครับ
ทิวลิปอีกทีหนึ่งครับ
เคนครับ
ครับ ใช่ครับมีโทษครับมีคน
โอเคครับ
เจครับ
หนึ่งคือคุณเจเนี่ยไม่มา
อ๋อใช่ฮะ
ครับผมครับ
ก็วันนี้พี่ๆมาฝาก Single ใหม่นะฮะมีชื่อว่าอะไรฮะ
ฝันส่วนตัวครับ
ครับ
ฝันส่วนตัวเป็นยังไงครับฝันส่วนตัว
เป็นยังไงเอ่ย
ฝันส่วนตัวมันเป็นเรื่องราวเป็นเพลงที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก คือผมเนี่ยคือตอนที่เขียนมันเหมือนกับว่าเราพยายามจะบอกว่าฝันส่วนตัวของผมเนี่ยคืออยากจะมีใครสักคน
อืม
แต่ว่าในความหมายเดียวกันคนบางคนอาจจะตีโจทย์เพลงนี้ไปในอีกทางหนึ่งได้
ครับผม
เพราะฝันส่วนตัวแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะว่า
อืม
ต่างคนก็ต่างความฝันเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอยากให้คนที่เหมือนกับให้คนไปตีความกันได้ ถ้าแบบบังเอิญเนื้อหาของเพลงไปเข้ากับความรู้สึกของใครก็ตามด้วยความฝันแบบอื่นอาจจะไม่ใช่ความรักก็ได้หรือความรักก็ได้นี่คือสิ่งที่อยากเจตนาที่อยากจะทำครับ
อืม เรียกได้ว่าคนฟังต่างกันเนี่ยก็จะฟังด้วยมุมมองที่ต่างกันด้วย
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหยังไงก็ต้องติดตามให้ดีแล้วกันนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าโครงสร้างของเพลงเนี่ย
ครับ ฮะ
ไม่เหมือนเพลงธรรมดาทั่วไป
ก็คือเราแค่อยากทำเพลงที่มีโครงสร้างไม่ใช่แบบร้องแยกฮุกร้องแยกฮุกโซโล่ฮุกจบ
อืมเป็นฮุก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 
ก็เลยทำ ก็มีแต่ฮุกฮุกฮุกอย่างเดียว โอ้โหอันนั้นเพลงนั้นต้องดังมากเลยนะ
โอ้โห
โอ้โหต้องดังสุดๆเลยมากก็คือเราอยากทำโครงสร้างเพลงเป็นเหมือนกับเหมือนเราเล่าเรื่องอีกแบบหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นแบบคือร้องแล้วไปท่อนแยกไปท่อนฮุกแล้วกลับมาร้องคืออยากทำโครงสร้างเพลงที่แบบ
อืม
ที่มันเปลี่ยนไปบ้างอะที่มันแก้เบื่อ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็เห็นว่าวง BARBIES นะฮะห่างหายไปนาน
ครับ
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างมีแฟนๆบ่นไหมว่าแบบเมื่อไหร่
ก็คื
BARBIES จะกลับมา
อพอที่จากก่อนที่ Single แรกจะออกก่อนสุดท้ายเนี่ย8 ปีที่หายไปเนี่ยพอออกมาเนี่ยกระแสดีมากเพราะถูกด่ายับเลยว่าทำไมมึงหายไปนานจังอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ดีแต่ว่าเขานั่นแหละแปลว่าเป็นเรื่องดีไงแปลว่าเขารอก็เลยรู้สึกดีแต่พอ
ครับผม
Single 2อาจจะหายไปนานก็ประมาณสัก 6-7 เดือนก็นานหน่อยก็ด้วยการติด
อุบัติเหตุทาง
อุบัติเหตุทางน้ำหลายๆอย่างก็โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าก็บอกแล้วว่ายังทำอยู่เรื่อยก็ทำแล้วก็หวังว่า เพลง3เพลง4ก็จะเร็วขึ้นกว่านี้ซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
โอเคนะฮะแล้วก็ยังไงสุดท้ายนี้ฝากถึงช่องทางก่อนแล้วกันการติดต่อ
ครับ
BARBIES
ครับ ช่องทางฮะ
ช่องทางครับก็ Digital download ครับ เป็นดอกจัน 492567 ครับ แล้วกด
หนึ่ง
155 นะครับ
ไอ้กล้องมาแพงเข้าไปไหม
ครับ อันนั้นก็จะเป็นเพลงฝันส่วนตัวนะครับ
อย่างถูกลิขสิทธิ์
อยากถูกลิขสิทธิ์ใช่ครับ
ต้อง
แล้วก็ติดต่อเราได้อีกที่หนึ่งก็คือเว็บไซต์ของ Small Room เป็น smallroom.co.th ใช่ครับ ก็จะมีความเคลื่อนไหวของวงเราแล้วก็วงอื่นของ
ใน small room ใน small room
Small Room หมด ครับ แล้วก็ Facebook ด้วยครับ ของ Small Room ครับ
ครับผมก็ยังไงวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆวง BARBIES ด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับ
ครับผม
ที่มาฝากซิงเกิลใหม่นะฮะให้กับชาว SEED กันนะฮะที่มีชื่อว่าฝันส่วนตัวนั่นเองยังไงต้องไปติดตามฟังแล้วกันว่าจะแนวจะแปลกแค่ไหน
ครับ ครับ ครับ
ครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ